ทุกคนหวานหวานจะบอกว่าเตรียมตัวเฮให้สุดเสียง เพราะนี่คือข่าวใหญ่ที่ทำเอาโลก volleyball ต้องลุกเป็นไฟ Breaking news Breaking news แฟนวอลเล่ย์บอลหญิงทั่วโลกเตรียมตัวกรี๊ดเตรียมตัวโดด เพราะ FIVB เพิ่งประกาศเจ้าภาพ Women's Volleyball World Championship 2027 ที่จะพลิกหน้าประวัติศาสตร์วงการกีฬาโลก World Championship First time ever เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่สองชาติยักษ์ใหญ่อย่างอเมริกาเหนืออย่างสหรัฐอเมริกาและแคนาดา จะจับมือกันเป็นเจ้าภาพร่วม จัดมหกรรมวอลเล่ย์บอลหญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ฟังไม่ผิดหรอกนะ ประเทศที่มีสุดยอดนักตบตัวแม่มากมายอย่างอเมริกาเนี่ย เพิ่งจะได้จัด World Championship เป็นครั้งแรกทำเอาหลายคนต้องอ้าปากค้างเลยทีเดียวเชียว สนามไฟลุก เอนาไฮม์พร้อมระเบิด รอบชิงชนะเลิศจะไปฟาดกันที่ Honda Center และ OC Vibe ในเอนาไฮม์แคลิฟอร์เนีย รับรองว่าสนามจะลุกเป็นไฟ ส่วนรอบแรกๆ ก็จะกระจายความมันไปอีก 4 เมือง คือกระจายความมันให้ทั่วถึง ชนิดที่ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่โซนไหนของอเมริกาเหนือ ก็เตรียมตัวไปสัมผัสบรรยากาศระดับโลกได้เลย มหกรรมวอร์มอัพโอลิมปิก 2028 ความพิเศษยังไม่จบแค่นั้น เพราะนี่มันคือจังหวะที่โคตรพีค การแข่งขันในปี 2027 จะเป็นเหมือนการวอร์มอัพครั้งสำคัญ ก่อนศึกโอลิมปิกลอสแอนเจลิส 2028 คือมันจะจุดกระแสวอลเลย์บอลให้ร้อนแรงได้แบบไม่มีสะดุด เป็นการปูทางสู่ความยิ่งใหญ่แบบขั้นสุด โอกาสทองวอลเลย์บอลจะครองอเมริกาเหนือ FIVB และเจ้าภาพมั่นใจว่า นี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดา แต่คือโอกาสทองในการขยายฐานแฟนวอลเลย์บอลในอเมริกาเหนืออย่างแท้จริง เตรียมตัวให้พร้อม เก็บเงิน จองตั๋ว เพราะ Women's Volleyball World Championship 2027 ที่ USA และแคนาดา จะเป็นมหกรรมที่ยิ่งใหญ่ ดุดัน และเป็นประวัติศาสตร์ที่แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว เตรียมกรี๊ดให้คอแตก เชียร์ให้สุดเสียง เพราะปี 2027 นี้วอลเลย์บอลหญิงจะสร้างตำนานบทใหม่ให้โลกจดจำ มาแน่ มาเต็ม มาไฟลุก แล้วเจอกัน See ya อเมริกา